สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
วันนี้เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีไม่ใช่
อ่า
หายไปนาน
เออ
นั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
อืม อ่ะ กุม
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ
อ่า
ก่อนอื่นริต้าขออวยพรก่อนนะคะ
อ่ะ เอาให้เต็มที่อืม
ขอให้พบเจอแต่เหตุการณ์ดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ คนดีๆ นับแต่นี้และตลอดไป
อ
และเราไม่ได้เจอกันนาน
ืม เออ
ท้ายคลิปห้ามพลาด
ช่วงไหนล่ะเอ
อ่า ช่วงริต้า
อ
Exclusive ห้ามพลาด เราจะมีอะไรมาให้คุณเป็นเขาเรียกว่าสมนาคุณให้คุณมีประโยชน์กับคุณมากที่สุดค่ะ
อืม เออ หลังจากหายไปนานเนาะ
อย่าพลาดนะคะ
อืม มา เรามาเขาเรียกว่าดูกันเลยสำหรับลัคนาราศีกุมอ๋อ
กุม
ลัคนาราศีกุมต้องบอกว่าจังหวะชีวิตของเขาเนี่ย เดือนนี้เป็นเดือนเกิดเขา
ค่ะ
อ๋อ พระราหูเนี่ยเป็นเกษตร
อือฮึ
ทับตัวเขาอยู่แล้ว
อืม
ความเป็นตัวเองเนี่ยแน่นอนค่ะ อยู่บ้านตัวเองสบายใจ อยู่ที่ไหนก็ไม่สบายใจแหละ อยู่บ้านตัวเองสบายใจ เพราะฉะนั้นตอนนี้ความเป็นตัวเองเขามา
อืมลันลาได้
อ่า แต่อาจจะมีบริบทของหน้าที่การงงการงานที่เปิดต้นเดือนมาเนี่ยดาวการงานน่ะ
ค่ะ
ไปอยู่ในเรือนวินาศก็ทำให้เขารู้สึกว่าเออการงานยังติดขัดอยู่นะ ยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้ดั่งใจ แถมช่วงนี้ฉันก็รู้สึกว่าโอ้โหอารมณ์เหวี่ยงวีนเหลือเกินเพราะอะไรเพราะว่าดาวพระเสาร์ยังอยู่ทับตัวเขา
ค่ะ อืม
บวกกับช่วงนี้ก็เงินรั่วไหลเพราะดาวพระเกตที่อยู่ในเรือนการเงินต้นเดือนรู้สึกเลยโอ้โหฉันจ่ายเยอะเหลือเกินนะการงานก็รู้สึกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานางั้นเรามาเริ่มเข้ากุมภาพันธ์เลยดีกว่าว่าเขาจะเป็นยังไงนะเปิดมาเลยค่ะวันแรกของเดือนเลยแปดกุมภาดาวพระศุกร์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนตัวเองเออศุกร์เขามาเป็นฮีโร่นะเรียกได้เลยว่าศุกร์เนี่ยเขามาจากเรือนพันธุแล้วก็มาจากเรือนสุภะผู้ใหญ่ให้คุณกับตัวเขาตำแหน่งหน้าที่การงานที่ผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่าหมายมั่นปั้นมือมาแล้วว่าต้องเป็นคุณเนี่ยช่วงต้นเดือนอาจจะมีการเรียกคุย
อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะมีการคุยก่อนเลยว่าเอ้ยคุณเอาตรงนี้ไปทำนะลองทำอย่างนั้นดูลองทำอย่างนี้ดูใครที่ทำงานประจำอยู่โดยเฉพาะทำงานราชการ
อืม
ต้นเดือนเนี่ยวันที่แปดกุมภาพันธ์คุณรู้เลยว่าเออมีข่าวดีนะมีจังหวะมีข่าวดีเออมีข่าวเด่นโดยผู้ใหญ่เนี่ยแหละเขาสนับสนุนให้การเกื้อกูลหนุนเป็นพิเศษเพราะว่าดาวศุกร์มาอยู่รวมกับดาวพุธ
มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ค่ะ
ซึ่งคู่นี้เป็นคู่ลื่นไหลดีเลยทำให้ตัวคุณเองรู้สึกเลยว่าการงานเริ่มดีขึ้น
อืม
ใครที่ทำเจ้าของกิจการก็รู้สึกเลยว่าเอ้ยกิจการการงานลูกค้าเริ่มเข้าแหละอ่าลูกค้าเริ่มให้การตอบรับและจากที่เงียบหายไปนานเลยจังหวะจะเป็นประมาณนี้เลยอ่างั้นเรามาต่อกันเลยค่ะในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เลยคุณดาวพระอาทิตย์เริ่มก่อนเลยเปิดเลยพระอาทิตย์เดินเข้าไปอยู่ในเรือนตัวคุณได้ตำแหน่งประเกษตรด้วยเล็งมายังบ้านพระอาทิตย์นี้พิมพ์ต้องบอกว่าพอพระอาทิตย์เข้าไปอ่ะมีความสว่างเข้าบ้าน
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
เออพอความสว่างเข้าบ้านเนี่ยทำให้ตัวคุณเองเริ่มรู้สึกแล้วว่าจากงานที่ติดขัดนะ
อืม
เริ่มสว่างแล้วตั้งแต่วันไหนสิบสามกุมภา
สปอตไลท์ส่อง
เออเริ่มสว่างแล้วนะที่ติดขัดติดขัดอยู่เริ่มสว่างที่ผู้ใหญ่เขาให้โปรเจกต์ให้อะไรมาลูกค้าสนับสนุนมาทุกอย่างเริ่มเดินไปได้ครึ่งเดือนนี้รู้สึกเลยเห็นไหมแป๊บเดียวงานก็เริ่มไปได้อ่าแล้ววันเดียวกันเลยคุณวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ดาวพระเสาร์เดินเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินทุกคนกลัวมากเลยพระเสาร์เนี่ยเออจังหวะพระเสาร์ก็เป็นดาวที่ต้องบอกว่าเวลาให้คุณให้ยาวๆแต่พอเวลาให้ความทุกข์ให้ความเหนื่อยให้อะไรก็ให้ยาวๆเช่นกันแต่จังหวะพระเสาร์เดินเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนปุตะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องอ่านแบบนี้คุณพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาววินาศวินาศกระดุมพระปุตะพระเสาร์มาจัดระเบียบการเงินให้ให้คุณรู้สึกเลยว่าตอนนี้การเงินของคุณน่ะ
อันไหนจำเป็น อันไหนไม่จำเป็น
อ่า
อันไหนจะต้องตัดออกไป
เคลียร์ซะอ่าอันไหนจะต้องเก็บอันไหนจะต้องลงทุนอันไหนจะต้องจ่ายอันไหนไม่ควรจ่ายพระเสาร์จะมาจัด
อ่า พูดง่ายๆจัดระเบียบ
ถูกต้องแล้วที่สำคัญกระดุมพระปุตะเนี่ยคุณเองมีความคิดเลยหลังสิบสามกุมภาอยู่ไปสองปีครึ่ง
ค่ะ
ฉันอยากจะหารายได้แบบใหม่ฉันอยากจะลงทุนทำอะไรแบบใหม่ให้เงินทำงานเป็นของเงินเลยเออฉันก็ทำงานของฉันเงินก็ทำงานของเงินทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีผลประโยชน์หรือผลตอบรับที่ดีพระเสาร์มาช่วยทำให้ตัวคุณรู้สึกจ่ายน้อยลง
อืม ค่ะ อืม
พอตั้งแต่พระเกตมาเงินฉันก็รั่วเหลือเกินเพราะช่วงนี้สิบสามกุมภาพันธ์พระเสาร์มาเงินไม่รั่วแหละอ่าเงินเริ่มหยุดแล้วนะการรั่วไหลเริ่มไม่มีแล้วคุณเริ่มรู้สึกถึงการจัดระเบียบของตัวเองในเรื่องการเงินแค่นั้นนะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่ยี่สิบสามกุมภาเลยคุณพระอังคารเดินเข้ามาทับตัวคุณ
ค่ะ
พระอังคารเขาเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมมาโอ้และสหัชชะเดินทับตัวคุณพิมพ์ต้องบอกว่าสังเกตไหมเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณได้รับอิทธิพลดีจากผู้ใหญ่อ่าได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่ได้รับหน้าที่การงานได้รับข่าวในเรื่องงานได้รับในเรื่องของการเงินที่ขยับหน้า
อืม อืม
พระอังคารเดินมาสมทบช่วงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ทำให้คุณรู้เลยนะว่าเฮ้ยพระอังคารดวงนี้มาเจอกับดาวประจำตัวของคุณเป็นคู่ธาตุลมทำให้คุณรู้สึกว่าอะไรที่ไม่ใช่จะถูกกำจัดทิ้งไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเพราะพระอังคารเป็นดาวสาชะด้วยทำให้คุณรู้สึกเลยว่าใครที่อยู่กับคุณแล้วคุณไม่โอเคหรืองานที่อยู่กับคุณแล้วคุณรู้สึกไม่
อืม ค่ะ
happy เลยคุณจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องการงานพระอังคารมาอยู่รวมกับดาวราหูเนี่ยบ่งบอกถึงคู่การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างคุณรู้สึกว่าไม่
ค่ะ
enjoy ก็ไม่ทำก็ตัดแบบใหม่ก็ทำแบบใหม่จัดแบบใหม่ adjust แบบใหม่อ่า nature คุณจะเปลี่ยนไปหลังจากนี้ไปเลยเพราะอะไรเพราะตัวคุณเองจะต้องมีความเป็นตัวเอง
เริ่มมีการลงมือทำมากขึ้น ตอนแรกจัดระเบียบใช่ไหมตอนนี้จัดการมากขึ้น
อืม ใช่คือมีการทำอะไรก็แล้วแต่แต่แน่นอนค่ะมีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของตัวเองเลยนะเพราะพระอาทิตย์มาเพิ่มความสว่างอ่า
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้บอกแล้วว่าการเงินโดนจัดการ
อ่า
อ่าพอมาถึงเรื่องคู่เรื่องสุดท้ายเลยนะปัตตานีก็คือดาวอาทิตย์ที่มาทับตัวตั้งแต่ช่วงกลางเดือนทำให้คุณรู้สึกเลยว่าพอตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นมาเนี่ยนะคู่ครองของฉันเนี่ยเริ่มรู้สึกเข้าใจกันมากขึ้นช่วงครึ่งเดือนแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้คุยกันเพราะไม่มีเวลาต่างคนต่างยุ่งด้วยต่างคนต่างตึงๆหน่อย
ค่ะ อืม
พอหลังสิบสามกุมภามาจนถึงปลายเดือนทำให้คุณรู้สึกว่าเข้าใจกันมากขึ้นได้คุยกันมากขึ้นได้มีเวลาของกันและกันมากขึ้นตามมาเลยเดือนนี้เตือนเรื่องเดียวเลยนะ
อืม ค่ะ
เตือนอย่างเดียวเลยที่ต้องพูดว่าเนี่ยดาวพุธเนี่ยนะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะคือทับตัวคุณตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือนก็แสดงว่าคุณอาจจะมีในเรื่องเจ็บป่วย
อืม
อาจจะมีในเรื่องสุขภาพอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองอาจจะต้องรีเช็คหรือมีการตรวจอะไรเพื่อตัวเองอ่าแล้วต้นปีด้วยก็ follow up ร่างกายนิดนึงก็จะได้รู้ว่าอะไรที่ไม่ดีเราก็ควรจะแก้ไขอะไรที่ดีอยู่แล้วทำต่อไปนะคะ
ค่ะ
ถึงช่วงที่รอชมเขาเรียกว่าช่วงทำโทษนะเจ้า
ไม่ใช่ ช่วงให้ของขวัญ
หายไปนานไงมาเลยค่ะลิต้า Exclusive อื่
อาโอเคเตรียมปากกาไว้ค่ะ
ม อ่า
เตรียมกระดาษไว้ค่ะ
อ่า
มาครั้งนี้ริต้าจะให้ของขวัญทุกๆท่าน
ค่ะ
ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา คนบางคนจะรู้สึกเลยว่ามันเหมือนกับว่า push and pull คือขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
อ่า
คุณจะรู้สึกได้ว่าเหมือน เราว่ายน้ำอยู่
อืม
แล้วกระเสือกกระสนกระเสือกกระสนกำลังคนเหมือนกำลังจะจมน้ำไม่รู้จะไปทางไหนดีไม่รู้จะไปทางไหนดีแล้วแบบว่าโอ้ยฉันจะรอดไหมฉันจะรอดไหมรอดไม่รอดรอดไม่รอด
อืม เสียงในหัวดังมากอ่า
ดังมากแล้วคือต้องการเขาเรียกว่าต้องการที่พึ่งของหัวใจมากๆต้องการสิ่งรู้ในอนาคตมากๆว่ามันเราจะไหวไหมเราจะไปรอดไหมสิ่งที่เราอยู่มันใช่ไหมคิดภาพตามริต้าแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เหมือนตอนปีที่ผ่านมาเหมือนคุณกำลังอยู่ในน้ำแล้วคุณมองลงไปคุณมองเห็นรอบตัวเลยเนี่ยมีแต่น้ำตัวเราอยู่ในน้ำน้ำก็คือ เนปจูน
อืม
ลัคนาราศีมีนเดี๋ยวริต้าจะมาบอกอีกทีนะคะแปลแปลว่าอะไรในแบบละเอียด แล้วคุณก็มองไปที่ชายฝั่ง
อืม
อ่าชายฝั่งตรงตรงนั้นเป็นชายฝั่งที่เราไม่เคยไปเลย
อ่า
มันเหมือนแบบมีอะไรแปลกๆใหม่ๆแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่ที่เราเคยมาแล้ว
อืม
เคยอยู่บนนั้นแล้ว
อ่า
แล้วตอนนี้เราตกน้ำ
อ่า
กำลังคิดว่าจะไปทางไหนดีจะกลับไปว่ายกลับไปทางเก่าหรือจะว่ายกลับไปขึ้นฝั่งใหม่ณเวลานี้ให้คุณลองคิดดูนะคะ
อืม
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณพฤษภาคม จนถึง ตุลาคม ดวงดาวที่มีผลเกี่ยวกับตัวเราโดยตรงเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของดาวเสาร์โดยตรงค่ะ
อืม
ดาวเสาร์เขามีการเขาเรียกเรียกว่ามีการเหมือนกับว่า ลองก้าวเข้าไปในในในสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้น
อืม
ช่วงนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเรื่องเรื่องใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้ ได้เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่พฤษภา ยี่สิบห้า จนถึงตุลาคม สิ่งนั้นได้มีการ เขาเรียกว่าหนังตัวอย่างแล้ว
อืม
เรื่องเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ สำเร็จภายในปีนี้
อืม
ลิต้าพูดคำว่าของขวัญจากดาวเสาร์ค่ะ คิดตามลิต้าอีกนิดหนึ่ง ฟังดีๆนะคะ
อืม <chuckles>
สิ่งที่คุณผ่านมาทั้งหมดทั้งสิ้น มันกำลังจบสิ้นแล้ว เพราะว่าดาวใหญ่ไม่มีการทำมุมปฏิปักษ์ต่อกันแล้ว
อืม
หมดแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้น มันเหมือนกับว่าคุณว่ายน้ำ คุณได้ตกลงมาในน้ำ แล้วคุณกระเสือกกระสน คุณรอดชีวิตมาเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้เรามาดูปีนี้
อืม
เรามาดูปีนี้ สิ่งที่สำคัญอยู่ตรงปีนี้แหละ คุณสังเกตไหมนะ ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา เรามักเราจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นโครงสร้างใหญ่ๆหรือว่าสิ่งที่เป็น
อืม
structure ใหญ่ๆ ไม่ว่าจะรัฐบาล ไม่ว่าจะทหาร ไม่ว่าจะเป็นบริษัท หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เหมือนกับว่า มีอะไรบางอย่างที่ซ่อนกันอยู่อ่ะ
อืม
มันเหมือนกับมันจะมีเรื่องราวหรือ story บางอย่างให้เกิดขึ้น แล้วพอเรื่องนั้นเกิดขึ้นจะนำพาไปในเรื่องการแก้ไข ดัดแปลง solution ปัญหา
อืม
ดาวเสาร์นี่แปลว่าตำรวจด้วยนะคะ
ค่ะ
แปลว่าองค์กรใหญ่ๆด้วย แปลว่ารัฐบาลด้วย หรือว่าการก่อสร้างต่างๆนานาถนนหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยคือดาวเสาร์ทั้งหมด สิ่งที่เป็นโครงสร้างใหญ่ๆคือดาวเสาร์ทั้งหมด แล้วดาวเสาร์เนี่ยตอนนี้เขากำลังโคจรมาทำมุม โคจรมาทำมุม conjunct กับดาวเนปจูนอ่ะดาวเนปจูนแปลว่าอะไร ในจำนวนทั้งหมด สิบสอง ราศีเนี่ยในแต่ละราศีในแต่ละช่วงระยะเวลาชีวิตเขาจะมีดาวประจำราศี ตอนนี้ดาวเนปจูนมาอยู่ในเรือนของราศีมีน แล้วดาวเนปจูนเนี่ยเขาเป็นเจ้าของราศีนี้อยู่แล้ว
อืม
ราศีมีน ราศีมีนก็คือดาวเนปจูนเป็น octave ของดาวพฤหัส ดาวเนปจูนแปลว่าสิ่งที่เป็น สิ่งที่เรามองไม่เห็น จิตใต้สำนึก แปลว่าน้ำ แปลว่ายารักษาโรค แปลว่า หนัง แปลว่าความสุข แต่ถ้าในในทางที่ถ้าเนปจูนทำมุมที่ไม่ดี หรือว่าอีกแบบหนึ่งในในทางลบ ก็จะแปลว่ายาเสพติด แปลว่าการหนี แปลว่าการลี้ภัย แปลว่าการเนรเทศ ถ้าการป่วยก็คือป่วยติดเตียงอะไรแบบนี้
อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวเสาร์กับเนปจูนมาเจอกัน ดาวเสาร์จะแปลว่าอะไร ดาวเสาร์แปลว่า ความเข้มแข็ง ความอดทน ความรับผิดชอบ สิ่งที่เป็น structure ที่มีความคงทน ดาวเสาร์เป็น King of God เป็น King ของเวลา เป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลา เป็นเรื่องเกี่ยวกับความอดทน เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรับผิดชอบ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความยั่งยืนยาวนานมั่นคง เมื่อมาเจอกันปุ๊บ ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเราจะเห็นโครงสร้างใหญ่ๆถูกพังทลาย
อืม
สิ่งที่แอบซ่อนอยู่เหมือนกับว่าต้องผุดขึ้นมา จะต้องเกิดขึ้นมา จะต้องทำอะไรก็ได้ให้เรารู้ว่าอ๋อมันมีบางสิ่งที่มันซ่อนอยู่อะดาวเนปจูนแปลว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังแปลว่าฉากแปลว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันซ่อนอยู่แล้วมันใช้คำว่าถูกแฉถูกเปิดออกมาถูกให้รู้ว่าใครเป็นคนแบบไหนแล้วจะเป็นยังไงต่อจะจัดการไปได้ไหมเราจะมาดูดาวที่โคจรในปีนี้แล้วในปีสองพันยี่สิบหกสิ่งที่สำคัญคือที่ริต้าบอกไปว่าไม่มีดาวใหญ่ทำมุมที่ไม่ดีต่อกันแล้วแล้วตอนนี้ดาวใหญ่ไปอยู่ไหนบ้างแบบนี้นะคะเดี๋ยววันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้สิบสามกุมภาพันธ์นี้ดาวเสาร์และดาวเนปจูนดาวเสาร์ที่แปลว่า
อ่า
boundary แปลว่าความมั่นคงแปลว่าความเข้มแข็งไม่ยอมอ่อนเลย
อ่า <chuckles>
กับดาวเนปจูนที่เป็นธาตุน้ำโดยตรงเขาจะมาเจอกันโดยดาวเนปจูนเข้ามาก่อนตั้งแต่ปลายเดือนมกราแล้วดาวเสาร์จะมาเข้ามาเจอกับเขาเลยเนี่ยวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ณองศาที่ศูนย์องศาแอรีสแปลว่าอะไรแอรีสก็คือราศีเมษเอาอย่างนี้ก่อนนะคะ พอสนิดนึงก็คือตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบไทยอ่ะทุกคนไม่ต้องงงเวลาที่อาจารย์พิมพ์แบบอ้างอิงแบบไหนคือแบบนั้นเพราะว่าเราอ้างอิงเวลาต่างกัน
อ่าเวลาถ่ายอืม
เท่ากับว่าคุณดูสถานีโหราศาสตร์คุณได้ดูสองอย่างนะ
อ่า สองเวอร์ชันเลยอ่ะอืม
เออสองเวอร์ชันนะคือแบบไทยเป็นแบบไหนอ่ะโอเคอ้างอิงตามนั้นส่วนในของของริต้าในในแบบศาสตร์อ่านดวงดาวริต้าอ้างอิงตามอ่า Universal Time ก็คือแบบไทยเนี่ยเขาจะเอาดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้แต่ส่วนของริต้าคือเอาโลกเป็นจุดศูนย์กลางพอเราเอาโลกเป็นจุดศูนย์กลางปุ๊บเราจะเห็นพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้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 แล้วการหันหน้ามันก็มันองศามันก็จะต่างกัน
นิดหนึ่ง อืม
องศาก็จะต่างกันนิดหน่อยแล้วคราวนี้เนี่ยในแบบ Universal Time เนี่ยวันที่สิบสามกุมภาพันธ์จะเป็นวันที่ดาวเสาร์เขาเปลี่ยนราศีการเปลี่ยนราศีของดาวใหญ่สำคัญมาก
มากค่ะ
เพราะดาวเสาร์เนี่ยกว่าจะเปลี่ยนครบทุกราศีเนี่ยใช้เวลา ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีครบสิบสองราศีนะคะส่วนดาวเนปจูนใช้เวลาหนึ่งร้อยหกสิบแปดปีอีกหมื่นกว่าปีคุณก็จะไม่เจออีกแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขามาเจอกันที่องศาที่ศูนย์เขาเรียกว่าเป็นเอ่อ analytic degree วิกฤตองศาที่แปลว่ามันจะมีการเกิดใหม่มันจะมีการเกิดใหม่มันจะมีการล้มล้างมันจะมีการเกิดในสิ่งที่แบบว่าเราไม่เคยเจอมาก่อน
อืม
และดาวเนปจูนดาวเนปจูนที่ที่เขาแบบว่าเคยอยู่บ้านเขามาก่อนแล้วมาพอย้ายมาอยู่ราศีราศีเมษปุ๊บเนี่ย เขาเรียกว่าความหลงไหลความอะไรเนี่ยมันมันจะน้อยลง
อืม
มันจะเหมือนกับว่าเข้มแข็งมากขึ้นสิ่งที่เป็นลบๆเนี่ยมันหายไป
หายไปแล้วอ่า
เหลือสิ่งที่ดีมากขึ้นส่วนดาวเสาร์ที่เคยแบบว่า เข้มแข็งมากแบบไม่ยอมโน่นนี่นั่นพอดาวเสาร์มาเจอดาวเนปจูนแปลว่าสิ่งที่เคยแข็งจะนุ่มลง
อ่า
สิ่งที่นุ่มลงที่เพ้อฝันฟุ้งเฟ้อจะมี แข็งแรงมากขึ้น
อ่ะมี
อาจจะมีเป้าหมายมากขึ้น
มีตรงกลางแล้ว
มีตรงกลางมากขึ้นแล้วเราจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ยังไง
อืม อืม
ดาวเสาร์เขาจะอยู่ตรงเมษ ฟังดีๆนะคะอยู่ตรงเมษลิตาจะพูดถึง super big three ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ ดาวพลูโตได้เริ่มย้ายมาอยู่ในเรือนของ Aquarius หรือเรือนของลัคนากุมเขาเริ่มเข้ามาประมาณปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงนั้นเราจะเห็นว่าเริ่มมีอะไรที่มันเกี่ยวกับเอ่อ เอ ไอ เริ่มเข้ามา ตอนนั้นเป็นช่วงที่ดาวพลูโตเริ่มเข้ามาเริ่มก้าวเท้าเข้ามาเกี่ยวกับกุมกุมจะแปลว่า เอ ไอ จะแปลว่าเทคโนโลยีดาวพลูโตเขาเริ่มเข้าไปตรงนั้นดาวพลูโตจะมีการครบทั้งหมดสิบสองราศีเนี่ย ใช้เวลาสองร้อยกว่าปีแล้วตอนนี้ดาวดาวพลูโตได้ย้ายไปอยู่ตรง Aquarius ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ถอยกลับมาแล้วก็กลับมาแบบถาวรเนี่ย เมื่อตอน November เมื่อเดือนพฤศจิกายนวันที่เก้าปลายปีที่แล้วเราจะเห็นว่าสิ่งที่เป็น เอ ไอ สิ่งที่เป็นอะไรเนี่ยมันมันเหมือนกับค่อยๆเริ่มบิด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 มาแบบเห็นชัดมากขึ้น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 เท่ากับพลูโตมาลอยอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
แล้วดาวเสาร์ที่กำลังจะเปลี่ยนไปอยู่ราศีเมษราศีเมษเป็นธาตุไฟ
อ่า
ดาวพลูโตไปอยู่ลัคนากุมซึ่งเป็นธาตุลม
ลม
แล้วเขาไปอยู่ในจุดที่ support กันค่ะ ลมกับไฟ support กัน แล้ว ยังไม่พอเดี๋ยวพอเดือนเมษาคุณจะเคยได้ยินคำว่าดาวยูเรนัส
อืม
ดาวยูเรนัสจะย้ายไปอยู่ในเรือนของราศีเจมีไนน์หรือราศีมิถุน ซึ่งเป็นธาตุลมเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการ support กันของดาวสามดวงดาวใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นดาวยูเรนัสดาวพลูโตซึ่งมีดาวเสาร์และเนปจูนอยู่ตรงกลางเขาจะ support เขาจะอุ้ม
อืม
สิ่งที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ให้คนที่เคยได้รับความทุกข์ทรมานได้รับสิ่งดีๆสักที ลิซ่าถึงพูดคำว่าของขวัญจากดาวเสาร์ แล้วเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะอันนี้แบบลงลึกรายละเอียดค่อยๆฟังไปดีๆคุณจะรู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่คุณได้ฟัง แล้วลงลึกลงไปอีกดาวพลูโตอยู่ในเรือน Aquarius เนี่ย Aquarius เนี่ยถ้าจะเป็นแบบว่าเป็นแบบดาวประจำราศีในแบบคลาสสิกในแบบดั้งเดิมคือดาวเสาร์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าดาวเสาร์ได้แบบ ให้รางวัลแบบ twin action เลย
อ่า
ให้รางวัลแบบโอ้โหสิ่งที่คุณแบบคุณเจ็บมานานๆมากตอนนี้คุณจะได้รับรางวัลแบบมั่นคงยาวนานแบบ สุดๆตอนนี้เท่ากับว่าเรารู้แล้วมีดาวใหญ่สองดวงกำลังแบบ โอบกอดอยู่
อ่า
โอบกอดราศีเมษอยู่
อืม
แล้วลงไปลึกจากตรงนั้นอีกราศีเมษเราจะดูว่าแล้วจุดโฟกัสอันนี้อันนี้ลิต้าลงลึกลงไปให้อีกเราจะดูว่าแล้วส่วนไหนในชีวิตของเราค่ะ ที่มันกำลังจะก้าวกระโดดที่มันกำลังจะเปลี่ยนที่มันกำลังจะเติบโตอ่ะเขาให้ดูว่าเรือนราศีนั้นน่ะ
อืม
ดาวอะไรเป็นเจ้าครอง
อืม
เพราะฉะนั้นเรือนราศีเมษดาวที่เป็นเจ้าครองคือดาวอังคารเพราะฉะนั้นแปลว่าเราจะต้องไปโฟกัสในเรื่องที่ดาวอังคารครองอยู่ก็คือเรือนราศีเมษของใครเกี่ยวกับเรื่องไหนจะแตกต่างกันไปแล้วแต่ลัคนาราศีนะคะ
อืม
ไปต่อให้อีกณช่วงระยะเวลานี้ในแบบไทยก็คือจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าในบนท้องฟ้าจริงๆตอนนี้สิ่งที่เป็นมงคลที่สุดของชีวิตเวลาดูแต่ละปีเราจะดูว่าของขวัญเราเนี่ยจากจักรวาลเนี่ย มันจะอยู่ตรงไหนเขาจะดูตรงเรือนของดาวพฤหัส
อืม
อ่าดาวพฤหัสตอนนี้อยู่ในเรือนของราศีกรกฎราศีกรกฎดาวประจำราศีกรกฎคือดาวจันทร์ดาวจันทร์แปลว่าสิ่งที่อยู่ข้างในแปลว่าจิตใต้สำนึกพอดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้แปลว่าสิ่งที่คุณศรัทธาสิ่งที่คุณตั้งใจควรจะต้องทำอะไรครึ่งปีนี้จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนดาวพฤหัสจะอยู่ตรงนี้ยาวเขาจะอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วยาวมาจนถึงวันที่สามสิบมิถุนาควรจะทำอะไรก็ต้องควรจะศรัทธาไง
อืม
เพราะดาวพฤหัสไปอยู่กับความศรัทธาไง
อ่า
แล้วดาวพฤหัสไปอยู่กับความศรัทธาแล้วในความศรัทธานั้นคือเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับที่เราศรัทธาเรามั่นใจตรงไหนเรารู้สึกอะไรดาวจันทร์เกี่ยวกับความรู้สึกด้วยสิ่งที่คุณศรัทธาเรารู้สึกว่ามันจะต้องดีแน่นอนแล้วเรามั่นใจเราศรัทธาว่าเป็นไปแน่นอนคือมันจะเป็นตามนั้นแล้วมันเป็นเรื่องอะไรเราก็จะดูตรงเรือนของ ราศีกรกฎของเรามันเกี่ยวกับอะไร
อ่า
ไปต่อให้อีกนิดนึง หลังจากที่สามสิบมิถุนาปุ๊บ ดาวพฤหัสค่ะ ย้ายราศีไปอยู่เรือนของราศีสิงห์ ราศีสิงห์ดาวประจำราศีสิงห์คือธาตุไฟดาวประจำสิงห์คือดาวอาทิตย์ เมื่อกี้ อ่ะ ย้อนกลับไปอีกรอบ
อืม
ดาวเสาร์อยู่เรือนของธาตุไฟ
ไฟ
โดยมีลมสองลม
อ่าติดปีกให้อยู่
ติดปีกให้อยู่อ่าแล้วดาวพฤหัส
อ่า
ลิต้าขนลุกจะคุณดูอันนี้ขนลุกจริงๆคือมันเหมือนแบบว่ามันตื่นเต้นมันอยากบอกว่าแบบว่า คุณกำลังใจคุณมาแล้วทำไม่ถูกทางแค่นั้นพอแล้วดาวพฤหัสกำลังโคจรไปเรือนราศีสิงห์อะค่ะแล้วเขาไปอยู่ตรงนั้นน่ะเท่ากับว่าทุกอย่างมันจะเชื่อมโยงกันหมดเลยระหว่างลมกับไฟลมกับไฟลมกับไฟหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะดูว่าเราโชคดีตรงไหนดูตรงเรือนที่เป็นลมกับไฟของคุณ
อืม
คนที่เป็นธาตุแต่ละธาตุเนี่ยลิต้าบอกภาพรวมให้ก็ได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในในปีสองพันยี่สิบหกนี้โดยเฉพาะครึ่งปีหลังเป็นต้นไปเนี่ยคนที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยจะรู้สึกจะอยากอยู่กับตัวเองมากขึ้นส่วนคนที่เป็นธาตุดินจะโฟกัสอยู่แต่กับพวกแบบ ความสุขส่วนตัว อ่าเงินทองการกินไปกินอาหารอร่อยอร่อยอะไรแบบนั้นมากขึ้น
อืม อ่า หาความสุขทั่วไป
ส่วนคนธาตุลมคุณจะเจอสังคมมากขึ้นคุณจะคุยกับคนมากขึ้นคุณจะรู้สึกอยากเรียนรู้เพิ่มเติมมาก
อืม อืม อืม
อยากจะต่อยอดโน่นนี่นั่นส่วนคนที่เป็นธาตุไฟคุณจะแบบมี create สร้างสรรค์มากๆอยากเริ่มโน่นเริ่มนี่เริ่มนั่นแล้วทุกสิ่งที่ทำเนี่ยมันเหมือนแบบมันจะเป็นการสร้างสรรค์ที่มันมีประโยชน์มันจะไม่ผิดหวัง
อืม อืม
ถ้าทุกคนจำได้ลิต้าเคยบอกว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามให้ถูกที่ถูกเวลาและถูกวิธีการ ปีนี้เป็นการเริ่มต้นของการถูกเวลาค่ะ ช่วงครึ่งปีแรกถ้าเป็นไปได้พยายามอยู่กับตัวเองมันเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวอะไรต่างๆเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่คุณกำลัง ผสมปุ๋ยกำลังลงเมล็ดพันธุ์
อืมอืม
แล้วก็มีปุ๋ยใส่ให้ด้วยอ่ามีปุ๋ยใส่ให้กันเดี๋ยวกำลังจะเติบโตเป็นต้นอะไรเรารู้แล้วเราจะได้กินผลแน่นอนแล้วแล้วพอครึ่งปีหลังจะเป็นช่วงที่เราเราเห็นการเจริญเติบโตแล้วการเจริญเติบโตนี้ของขวัญจากดาวเสาร์นี้ให้เวลานานแค่ไหนให้เวลาสองป
อ่า อีืม
ครึ่งเพราะฉะนั้นคุณเตรียมไปได้เลยว่าของขวัญจากดาวเสาร์กล่องนี้กล่องใหญ่มากๆค่ะพอยี่สิบหกกรกฎาคมปุ๊บเนี่ยดาวจะมีการเปลี่ยนไปอยู่ในเรือนของสิงห์กับอควาเรียสละมีการไปโดยถาวรละแล้วมันจะมีแบบนี้ค่ะสิบเจ็ดกุมภานี้จะมี Solar Eclipse New Moon ที่ราศีอควาเรียสอันนี้แปลว่าตัวอย่างสิ่งที่จะเกิดขึ้นช่วงวันที่สิบเจ็ดกุมภาหรือว่าหรือว่าจริงๆก็คือเหมือนเป็นตรุษจีนนั่นแหละอ่าช่วงสิบเจ็ดกุมภาแล้วช่วงนั้นมีการดาวทำมุมที่ดีด้วย
อือฮึ
ช่วงนั้นที่จะเกิดขึ้นเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบของเรือนดาวต่างๆจะไปทำมุมกันตรงนั้นแปลว่าอะไรสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในสองปีนี้ มันโชว์หนังตัวอย่างวันที่สิบเจ็ดกุมภา
อืม
อันนี้ไปแบบลึกให้เลยนะ
อ่า
มันโชว์หนังตัวอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นสองปีนี้คุณอธิษฐานเลยมันเป็นเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นเราจะรู้จากจากช่วงสิบเจ็ดกุมภานี้แหละมันเป็นเรื่องนี้นี่แหละแล้วก็จะต้องขอพรแบบไหนเรื่องอะไรอะไรเงี้ย อ่ะแต่ละคนมันก็มันก็ลงลึกไปอีกอีกนิดนึงแต่ว่าอันนี้อลิต้าอธิบายให้ฟังแล้ววันที่สิบเจ็ดกุมภาอ่ะทุกคนใช้เตรียมปากกาไว้นะคะอันนี้แถมให้วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปตั้งแต่เวลาตีสี่ครึ่งดาวพฤหัสทำมุมทรายมุมทรายแปลว่า มุมที่ดีที่สุดทำมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศากับดาวพุธหรือดาวเมอร์คิวรีวันนั้นจะต้องทำอะไร วันนั้น พิธีกรรมของคุณแต่ละคน โชคลาภของคุณอยู่ที่ปากกับความคิดค่ะให้มันตรงกันให้ความคิดกับปากของคุณพูดสิ่งที่ดีออกมาสวดมนต์ให้เราได้ยินเสียงของตัวเราเองพูดให้เราได้ยินเสียงสิ่งดีๆของเราเองแล้วสิ่งนั้นเนี่ยก็คือเป็นตัวต่อยอดกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ภายในสองปีในเรื่องที่ที่ที่เขาตั้งรอไว้แล้วอะ
อืม
ที่ดาวพลูโตหรือว่าดาวยูเรนัสเขาตั้งรอไว้แล้วว่าที่เขาจะ support คุณอะก็คือเริ่มต้นจากวันนี้แหละ
อ่า
อ่าสิบเจ็ดกุมภาแล้วเสริมเพิ่มให้อีกแล้ววันที่ยี่สิบสามกุมภาไปอีกหกวัน ดาวพฤหัสดวงเดิมเพราะตอนนี้ดาวดาวเล็กๆเขาอยู่ใกล้ๆกัน ดาวพฤหัสโคจรไปโดนดาวศุกร์
อืม
ดาวศุกร์แปลว่าเงินทองแปลว่าความสุข
ค่ะ
มีกระเป๋าเงินมี อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเอาไว้ใส่เงิน
อ่า
หรือสิ่งที่เป็นความสุขของคุณ วันนั้นจะต้องทำยังไงบ้างพิธีกรรมริต้าแอบบอกแบบนี้ค่ะวันนั้นเนี่ยให้คุณเตรียมกระเป๋าเงินของคุณก็ได้แล้วกระเป๋ากระเป๋าของคุณจะต้องสะอาดนะต้องเตรียมไว้เลยที่เราเคยได้ยินว่าวันที่ขอเงินจากพระจันทร์โน่นนี่นั่นต่างๆนานาวันนี้สำคัญที่สุดเพราะดาวพฤหัสทำมุมกับดาวศุกร์ที่แปลว่าเงินทองแปลว่าความสุขโดยตรงเลยค่ะก็คือคุณวันที่วันวันตรุษจีนอ่ะอ่ะไปไม้หนึ่งละ
อ่า อืม
วันนี้ต่อยอดอีกเพิ่มเข้าไปอีกเกี่ยวกับเงินทองโดยตรงเลยแล้วก็วันนี้เนี่ยเท่ากับว่าดาวดาวที่เป็นดาวมงคลสองดวงอะทำมุมที่ดีที่สุดต่อกัน ต่อไปให้อีกวันหนึ่ง ดาวพฤหัสโคจรมาทำมุมดีกับดาวอาทิตย์ในวันที่สามมีนาคมค่ะ วันที่สามมีนาคมตั้งจิตอธิษฐาน ไหว้พระหรือว่าคุณจะ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดจะขอพรขอพรกับบุคคลที่เป็นผู้ชาย ขอพรกับสิ่งศรัทธาที่เป็นเพศชายหรือผู้สูงอายุที่เขาแก่กว่าเรา
อืม
หรือเพศหญิงก็ได้แหละแต่ต้องเป็นเพศหญิงที่แบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะ ชอบศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมะ
อ่า
อ่าอะไรแบบนี้โน้ตไว้อีกวันหนึ่งค่ะสิบสามสิงหาปีนี้สำคัญมากจะมี New Moon Solar Eclipse
อื
ที่ราศีสิงห์
ม อ่ะ
ที่ทุกๆคนไปรออยู่แล้วพระอาทิตย์รออยู่
เออ
พระฤหัสรออยู่ดาวใหญ่ๆรออยู่เพื่อที่จะทำมุมที่ดีต่อกันเอื้อสุดๆแล้วช่วงระยะเวลานั้นเลยไปอีกนิดนึงเดี๋ยวริต้าจะดูวันที่ดีที่สุดถ้าทุกคนจำได้มูตาม
อืม อืม
ดี เอ็น เอ ที่ริต้าเคยจัด ที่ว่าเราจะรอจนกว่าจะถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการ ปีนี้มาอีกแล้วค่ะปีนี้มาอีกแล้วแล้วคนที่จะได้รับผลมากที่สุด
อืม
ฟังดีๆนะคะ แต่ละคนที่องศาที่เป๊ะๆเลยนะลิต้าเอาแบบ ศูนย์องศาถึงห้าองศาใครมีมีองศาระหว่างศูนย์ถึงห้าเนี่ยชีวิตคุณเปลี่ยนชีวิตคุณพลิกจากดินกลายเป็นดาว
อืม
จากตัวประกอบกลายเป็นนางเอก จากผู้กำกับกลายเป็นผู้อำนวยการสร้าง
อืม
คือแบบนี้เลยคือไต่ระดับเลยในแบบที่ว่าไปไปแบบง่ายๆไปแบบว่าชีวิตเหมือนแบบว่า ไม่รู้เรื่อง
อ่า
เออแบบไปแบบสุดๆมันมีหนทาง
มันมีหนทางนั่นแหละอืม
ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้แล้วเราจะค่อยมาลงละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้แค่ภาพรวมไปก่อนว่าโอเคปีสองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบแปดจะเป็นเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับชีวิตคุณสิ่งที่คุณผ่านมาเขาเรียกว่ามาช่วงที่ได้รับของขวัญแล้ว
อื
ไม่ต้องกังวลแล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด
ม ค่ะ
Subscribe ก็กดได้เลยเราจะมีสิ่งที่แบบว่า เป็นประโยชน์กับครอบครัวชาวสถานีโหราศาสตร์แบบนี้มาบอกเรื่อยๆ
ค่ะ
นะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ